สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งนะครับยังคิดสโลแกนเรื่องนี้ไม่ออกแต่ว่าอยากจะทำแล้วเพราะว่าเบื่อวงการฟุตบอลแล้วก็เล่าไปหลายๆเรื่องแล้วนะครับแล้วก็คิดว่า อยากจะขยับไปทำกีฬาอื่นบ้างเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูแค่กีฬาฟุตบอลอย่างเดียวเท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าความรู้ของผมจะเพียงพอในการที่จะมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียหรือเปล่านะครับก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับกับคนที่ติดตามตอนนี้ 260,000 Subscribe แต่ว่าเป็นกลุ่มคนฟุตบอลผมเชื่อว่าหลายคนดูวอลเลย์บอลและก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีกีฬาอื่นอยู่ในช่องคิดไซโค้งมากมันก็คงจะดีผมเลยถือโอกาสนะครับลองทำดูหลังจากเปลี่ยนมาหลายอย่างแล้วเคยทำบอลนอกแต่ผมไม่ได้มีโอกาสทำน้องๆทำไปแล้วผมลองกลับมาทำกีฬาที่ผมถนัดอีกหนึ่งอันคือ วอลเลย์บอลครับซึ่งวอลเลย์บอลเนี่ยเดี๋ยวจะมาสักอาทิตย์ละครั้งก่อนแต่ถ้าเกิดว่ากระแสดีแล้วคุณชอบ คอนเทนต์แบบนี้นะครับคุณคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ดูวอลเลย์บอลและเห็นช่องนี้นะครับยังไม่เคยได้กดมาดูเลยถ้าคุณกดมาแล้วยอดวิวมันดีผมทำวอลเลย์บอลให้ด้วยความถี่เยอะขึ้นแน่และผมไม่ทำตามกระแสอย่างเดียวด้วยผมทำเรื่องที่คุณอยากรู้จริงๆอย่างวันนี้ครับเปิดโดยเรื่องของวอลเลย์บอลลีกวอลเลย์บอลลีกเนี่ยที่น่าสนใจคือวันที่10พฤศจิกายนจะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับมันเกิดความเคลื่อนไหวอะไรขึ้นบ้างเรื่องของเงินรางวัลที่หลายๆคนก็อาจจะรู้บ้างในวงการวอลเลย์บอลแต่ว่าคนที่ดูบอลก็อาจจะอยากติดตามเหมือนกันนะครับเพราะมันไม่ค่อยมีข่าวสารเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มันจะอยู่ในโซเชียลมีเดียซะมากกว่าซึ่งก็มีกลุ่มวอลเลย์บอลที่เขาช่ำชองอยู่แล้วเดี๋ยวผมแลกเปลี่ยนในมุมผมด้วยและหนึ่งเรื่องครับเรื่องของเงินเดือนนักวอลเลย์บอล ไหนเปิดช่องบอลแล้วคุณลองย้ายไปดูซิว่าวอลเลย์บอลเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเงินเดือนนักวอลเลย์บอลเป็นยังไงเดี๋ยวมีคำตอบให้ในคลิปนี้และชอบคอนเทนต์นี้ย้ำอีกครั้งนึงนะครับกดติดตามคิดไซโค้งได้เลยสำหรับกลุ่มใหม่ที่มันจะเห็นในคลิปนี้และกลุ่มคนฟุตบอลที่อยากดูเรื่องราวใหม่ที่เป็นกีฬาอื่นสำหรับกีฬาไทยซึ่งเป็นกีฬามหาชนทั้งฟุตบอลวอลเลย์บอลและเดี๋ยวมวยตามมานะครับเดี๋ยวรอดูนะครับติดตามได้เลยครับเรื่องของวอลเลย์บอลหลังจบโปรแกรมทีมชาติไปแล้วนะครับเราดูกันต่อเนื่องก็มาติดตามความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลลีกอาชีพกันต่อนะครับซึ่งจะเริ่มเปิดฉากแข่งขันกันในวันที่10พฤศจิกายนนี้ก็คือวันนี้แหละครับผมก็เลยถือโอกาสนำเรื่องราวดีๆของวงการวอลเลย์บอลมาเปิดหัวกันในคิดไซด์โค้งเลยแล้วกันก็เชื่อว่าเรื่องแรกๆที่คนทำทีมนักกีฬาหรือว่าแฟนกีฬาให้ความสนใจต้องเป็นเรื่องของเงินสนับสนุนและก็เงินรางวัลในการแข่งขันเนื่องจากว่าแต่ละปีเนี่ยต้องมานั่งลุ้นนะครับว่าลีกเองเนี่ยจะได้สปอนเซอร์เจ้าไหนมาช่วยในการสนับสนุนช่องทางไหนจะถ่ายทอดสดเพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องไปถึงจำนวนตัวเลขของเงินที่แต่ละทีมจะได้รับเพื่อนำไปบริหารจัดการสโมสรแม้ว่าในวันแถลงข่าวเปิดตัวการแข่งขันอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมาจะไม่ได้มีการระบุตัวเลขของเงินสนับสนุนและก็เงินรางวัลนะครับแต่ผมทราบมาว่าตัวเลขทั้งหมดมีรายละเอียดดังนี้ครับเงินสนับสนุนที่ทุกทีมจะได้จากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยถูกแบ่งออกเป็น3ช่วงของการแข่งขันก็คือเลกแรก รับไปทีมละ 300,000 บาท เลข2เนี่ยได้อีกทีมละแสน แล้วก็รอบ final นะครับรับทีมละ 100,000 บาท ซึ่งด้วยระบบการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเนี่ยนะครับเผื่อหลายท่านไม่ทราบเลกแรกเนี่ยมี 8 ทีม แล้วก็เลก2เนี่ยมี 6 ทีม แล้วก็รอบ final มี 4 ทีม คือจะคัดทีมทิ้งไปเรื่อยๆ ตามโปรแกรมการแข่งขัน หมายความว่าเลกแรกมี 8 ทีม ก็จะคัดเอาอันดับ1ถึง6เนี่ยนะครับเข้าไปเล่นในเลก2พอเหลือ 6 ทีมเสร็จปุ๊บ ก็จะคัดให้เหลือ 4 ทีมเข้าไปสู่รอบ final นั่นหมายความว่าทีมที่ผ่านเข้าไปถึงรอบ final จะได้เงินสนับสนุน 3 รอบด้วยกัน รวมแล้วเนี่ยคือ 500,000 บาท ส่วน 2 ทีมที่จบอันดับ 5 และก็ 6 ที่เล่นในเลก2เนี่ยนะครับจะหยุดเส้นทางได้เงินสูงสุดเพียงแค่ 400,000 บาท ส่วนทีมที่ตกชั้นในเลกแรกก็คือทีมอันดับ 7 แล้วก็ 8 จะได้เงินทั้งหมด 300,000 บาท ขณะที่ตัวเลขเงินรางวัลสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนวิธีการจ่ายนะครับ โดยจะแบ่งการจ่ายเป็นรายแมตช์นะครับ ทีมชนะและทีมแพ้จะได้เงินทั้งคู่ การแข่งขันเลกแรกเนี่ยทีมชนะรับ 80,000 บาท ทีมแพ้ได้ 13,000 บาท การแข่งขันเลก2นะครับทีมชนะรับ 150,000 บาท ทีมแพ้ได้ไป 30,000 บาท การแข่งขันในรอบ final ทีมชนะรับ 180,000 บาท ทีมแพ้ได้ 35,000 บาท ส่วนแชมป์นะครับจะรับเงินรางวัลอีก 1,150,000 บาท และก็รองแชมป์เนี่ยได้ไป 482,000 บาท ไอ้เงื่อนไขแบบนี้เนี่ยนะครับทีมแชมป์ถ้าเกิดอยากได้เงินรางวัลเต็มๆ 3 ล้านบาทเนี่ยคือคุณต้องชนะทุกนัด ส่วนทีมตกชั้นในเลกแรก ถ้าคุณแพ้ทุกนัดเนี่ยคุณจะได้เงินรางวัล 91,000 บาท คิดดูนะครับซ้อมกันมากี่เดือนก่อนจะเข้าโปรแกรมการแข่งขันในลีกได้เงินรางวัล 90,000 บาท ถ้าคุณจบอันดับสุดท้ายของเลกแรก และไม่ได้ไปต่อในเลก2เนี่ยนะครับ ซึ่งเงินรางวัล 91,000 บาทเนี่ยจะเยอะกว่าอันดับ 8 หรือว่าทีมอันดับสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ปีที่แล้วได้ 90,000 บาท ปีนี้นะครับได้ 91,000 บาท แล้วก็บวกกับเงินสนับสนุนอีก 300,000 บาท เบ็ดเสร็จจะได้ 391,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ตัวเลข อันนี้บอกกันตามตรงนะครับ ตัวเลขแบบนี้เมื่อเทียบกับฟุตบอล เงินเดือนนักบอลตัวทีมชาติเนี่ยนะครับหลัก 300,000 บาท อันนี้คือรับต่อคน แต่วอลเลย์บอลนี่คือทั้งทีมครับ เล่นในเลกแรกได้ 300,000 กว่าบาท คิดดูแล้วกันครับ มันแตกต่างกันเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าวอลเลย์บอลในระดับทีมชาติเนี่ยจะดูได้รับกระแสมากๆเลย แต่วอลเลย์บอลลีกตอนนี้เป็นปัญหาค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ แม้ว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจะพยายามหาวิธีการในการเพิ่มอรรถรสของการแข่งขัน พยายามหาทางเพิ่มโอกาสให้กับทีมเล็กๆ ได้ท้าทายเรื่องของเงินรางวัลที่เพิ่มขึ้นจากการชนะ แต่ว่าตัวเลขทั้งเงินสนับสนุนและเงินรางวัลจากจุดตั้งต้นเนี่ยมันห่างกับทีมใหญ่เยอะมากๆนะครับ คือทีมใหญ่เนี่ยไปต่อได้ ส่วนทีมเล็กเนี่ยก็คงต้องกลับไปตั้งต้นใหม่ก็คือคัดโปรชาเลนจ์ในฤดูกาลถัดไป ส่วนอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะกลุ่มแฟนวอลเลย์บอลอย่างเดียว แฟนกีฬาไทยผมว่าเยอะเลยครับ ก็คงมีคำถามคาใจว่า เรื่องของรายได้นักกีฬาลีกอาชีพ พวกเขาได้เงินเดือนกันแบบไหน กับกีฬาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกีฬาอาชีพอย่างวอลเลย์บอลซึ่งกระแสเนี่ยถือว่าเป็นกีฬามหาชนในบ้านเรานะครับจริงๆคนดูเนี่ยช่วงหลังกระแสดีกว่าบอลไทยด้วยซ้ำไปเพราะว่าผลงานไปถึงระดับโลกแล้วแต่นักกีฬาได้เงินเดือนกันเท่าไหร่ปรากฏว่านักกีฬาที่ได้เงินเดือนสูงๆเนี่ยส่วนใหญ่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับคือตัวท็อปของวงการแน่นอนต้องมีดีกรีระดับทีมชาติหรือเป็นนักกีฬาตัวเก่าที่ผ่านการแข่งขันมาแล้วอย่างโชกโชนเรื่องเงินรายได้สำหรับนักกีฬาทีมชาติเมื่ออยู่ในช่วงของการแข่งขันระดับชาตินักกีฬาที่มีชื่อติดทีมชาติจะมีเงินเบี้ยเลี้ยงซ้อมต่อเดือนเป็นค่าตอบแทนอยู่แล้วราวๆเดือนละ 15,000 ถึง 17,000 บาทแต่กับสโมสรในไทยแลนด์ลีกเนี่ยนะครับค่าเหนื่อยสูงสุดจะอยู่ที่หลักแสนบาทขึ้นไปซึ่งก็มีไม่ถึง7คนและก็คงเดาไม่ยากนะครับว่าเป็นใครบ้างต้องเป็นนักกีฬาตัวท็อปของทีมชาติเท่านั้นที่ได้ส่วนคนที่มีค่าตัวค่าเหนื่อยทะลุไปถึงหลักล้านมีเพียงแค่นุสราต้อมคำมือเซตที่เคยมีดีกรีเป็นถึงเบอร์หนึ่งของโลกมาแล้วนะครับที่ไปถึงจุดนั้นส่วนปลื้มจิตถินขาวหรือแม้แต่วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ก็รับสูงสุดคือหลักแสนนะครับส่วนนักกีฬาทั่วไปตัวเลขเงินเดือนจะต่างกันราวฟ้ากับดินเลยนะครับกับตัวทีมชาติจะอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆส่วนกลุ่มนักกีฬาที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอาจมีถึงขั้นเล่นฟรีไม่มีเงินเดือนแต่จะได้เป็นเบี้ยเลี้ยงซ้อมเบี้ยเลี้ยงแข่งขันเท่านั้นซึ่งตัวเลขจะอยู่ที่หลักพันนั่นหมายความว่านักกีฬาอาชีพของวอลเลย์บอลลีกบ้านเราเนี่ยเงินเดือนไม่ต่างจากเด็กจบใหม่เลยนะครับคือมันก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนมองว่ามันต่อยอดได้แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถก้าวขึ้นไปเล่นในระดับทีมชาติได้อีกจุดที่ต้องพูดถึงนะครับคือเงื่อนไขค่าเซ็นสัญญาส่วนใหญ่เมื่อมีการย้ายทีมนักกีฬาอาชีพจะมีเงื่อนไขที่เพิ่มเข้ามาครับนอกเหนือจากเงินเดือนแต่มันใช้กับสโมสรวอลเลย์บอลในไทยไม่ได้ทุกทีมและใช้ไม่ได้กับทุกคนด้วยเราจะเห็นว่าบางฤดูกาลนักกีฬาระดับนุสราต้อมคำเนี่ยถูกดึงมาเล่นเพียงแค่เลกเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นก็เพราะว่าค่าเซ็นสัญญาและค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงครับทีมก็สู้ได้แค่นั้นด้วยความที่การแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ยแบ่งกรอบช่วงของการแข่งขันระดับทีมชาติกับสโมสรแบบชัดเจนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเลยมุ่งเน้นไปให้ความสำคัญกับทีมชาติก่อนเป็นอันดับแรกทำให้ลีกอาชีพของวอลเลย์บอลในเมืองไทยเนี่ยยังคงเป็นไปได้ยากที่จะพัฒนาและได้รับความนิยมเหมือนในสมัยก่อนอยู่ช่วงหนึ่งในระยะเวลาสั้นๆยิ่งปัจจุบันครับนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยพัฒนาฝีมือมากขึ้นก็ได้รับความสนใจจากสโมสรในต่างแดนเมื่อมีการติดต่อเข้ามามีดีลซื้อขายย้ายไปเล่นที่ต่างประเทศมันจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยที่นักกีฬาเหล่านี้จะตัดสินใจไปในทันทีแบบไม่ลังเลเพราะนอกจากประสบการณ์ที่ได้รับแล้วนะครับเงินรายได้ยังมากกว่าการเล่นในประเทศไทยแบบเห็นได้ชัดฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เนี่ยนะครับมีนักวอลเลย์บอลหญิงไทยย้ายไปเล่นอาชีพลีกต่างแดนมากถึง 12 คนในลีกญี่ปุ่นมี 7 คนนะครับอัชราพรคงยศจาก NEC Red Rockets วิมลรัตนพันธ์จากทางโทเรแอโร่ ทัดดาวนึกแจ้งจากฮิตาชิริวาเล่หัตถยาบำรุงสุขจากโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่พิมพิชยากกรำจากคุโรเบะอัลควาแฟรี่ชิตพรกำลังมากจากฮิซามิสึสปริงและชัชชุออนโมกศรีจากฮิเมจิวิกตอรินาส่วนลีกเกาหลีมี3คนนะครับคือธนชาสุขสดจากสโมสรกิมชอนไฮพาสวิภาวีสีทองจากฮุนไดฮิลสเตทและก็พรพันธ์เกิดปราดจาก IBK Altos นะครับส่วนนุสราต้อมคำไปสะสมเงินรางวัลที่ลีกของสหรัฐอเมริกาและยังมีทิชายาบุญเลิศที่ไปเล่นให้กับทีม HC ดุกเกียงเถียสั่งนะครับ นี่ก็ยังไม่นับกลุ่มนักวอลเลย์บอลที่เดินทางไปเล่นต่างแดนในลักษณะของการแข่งขันแบบอีเวนต์ด้วยก็คือจัดระยะสั้นที่มีทั้งนักกีฬาชายและนักกีฬาหญิงด้วยผลหลักๆก็คือเรื่องของเงินรายได้ที่มันได้กลับมาคุ้มค่านะครับเมื่อวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกไร้สตาร์ดึงดูดความสนใจสมาคมในฐานะหัวเรือใหญ่ที่ดูแลก็ไม่ได้ความสำคัญที่จะมุ่งเน้นพัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลลีกเป็นอันดับแรกๆมันจึงส่งผลต่อไปถึงภาคเอกชนครับที่มีความกังวลและก็ลังเลใจที่จะลงทุนกับวอลเลย์บอลลีกไทยด้วยเม็ดเงินมหาศาลนั่นจึงทำให้วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกได้รับความสนใจน้อยลงเรื่อยๆครับสวนกระแสกับผลงานของทีมชาติยิ่งเมื่อไปเทียบกับฟุตบอลต้องบอกเลยนะครับว่ามันคนละเรื่องกันเพราะว่าฟุตบอลมีการแข่งขันตลอดทั้งปีโปรแกรมทีมชาติกับโปรแกรมบอลลีกถึงแม้จะจัดสรรกันมีปัญหาอยู่บ้างแต่มันก็มีความชัดเจนและมีความต่อเนื่องในการแข่งขันที่มีโปรแกรมเกือบจะแน่นอนในทุกๆปีนะครับช่วงหลังมีปัญหามาหน่อยแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็วางกันเป็นระบบสโมสรฟุตบอลสามารถเซ็นสัญญานักเตะแบบเต็มฤดูกาลได้แบบเต็มปีได้ยิ่งปัจจุบันเนี่ยสโมสรที่มีเงินทุนเป็นทีมใหญ่สามารถเซ็นสัญญานักฟุตบอลคนเดียวได้ 2-3 ปีซึ่งถือเป็นการสร้างความมั่นคงในอาชีพได้เลยครับส่วนวอลเลย์บอลเนี่ยยังไม่ใช่นักบอลระดับไทยลีกเนี่ยมีค่าเหนื่อยเฉลี่ยเงินเดือนอยู่ในระดับครึ่งแสนส่วนนักบอลดีกรีทีมชาติเนี่ยเงินเดือนทะลุแตะไปหลักแสนทั้งนั้นนะครับส่วนกลุ่มนักเตะที่เป็นขาประจำทีมชาติเป็นตัวหลักของสโมสรใหญ่ๆเงินเดือนระดับครึ่งล้านเลยด้วยซ้ำครับซึ่งมันก็มั่นคงมากกว่าเมื่อเทียบกับนักวอลเลย์บอลครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยความที่ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาอาชีพที่นักกีฬาเนี่ยมีรายรับมีเงินเดือนที่เลี้ยงตัวเองได้ส่วนวอลเลย์บอลเนี่ยแม้จะเป็นกีฬาอาชีพแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันยังเป็นกึ่งอาชีพมากกว่าครับเพราะทุกปีเมื่อลีกจบคนที่มีชื่อติดทีมชาติก็ได้ไปต่อมีเงินมากพอทั้งเงินอัดฉีดเบี้ยเลี้ยงซ้อมแล้วก็ไปลุ้นผลงานในการแข่งขันกันเอาและก็ได้กระแสนะครับมีโฆษณาเข้ามามีคนสนใจมีชื่อเสียงไปต่อยอดด้านอื่นได้แต่สำหรับคนที่ไม่ติดทีมชาติก็ต้องไปหางานอื่นทำครับกว่าจะได้เงินจากการเล่นวอลเลย์บอลก็ต้องรอให้ลีกวนกลับมาแข่งขันใหม่กลายเป็นลูปที่เกิดขึ้นแบบนี้วนไปในทุกๆปีครับเป็นไงกันบ้างครับก็น่าจะเห็นภาพนะครับเวลาที่ผมจะพูดถึงปัญหาหรือผมจะให้ความรู้ซึ่งก็ไม่ได้มีมากมายนะครับเราอาจจะคุยกันในมุมที่ผมมีความรู้ระดับหนึ่งเพื่อนๆมีความรู้มาเติมเต็มผมในคอมเมนต์ก็ใส่เข้ามาครับอยากให้ผมทำเรื่องนี้หรือถามผมได้ผมจะเอาตรงนี้ไปต่อยอดทำเรื่องใหม่ๆให้พวกเราได้ดูกันเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเงินเดือนของนักวอลเลย์บอล มันแตกต่างนะฟุตบอลมันมีวิธีการนะครับไม่เหมือนกัน ด้วยเรื่องของบริบทของการแข่งขันห่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันแล้วการหาเงินของนักวอลเลย์บอลจะต้องไปโต ในจุดไหนพอจะเข้าใจปัญหากันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อในคลิปต่อๆไปยังมีปัญหาเยอะนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแล้วแค่มองเห็นภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลในทีมชาติว่าโอ้โหวันนี้เราก้าวไประดับโลกแล้วแต่เรายังไปได้อีกครับและเราควรจะมี squad ทีมที่ทำได้เหมือนญี่ปุ่นเอาไม่ต้องเทียบไกลนะเอาแค่ญี่ปุ่นที่มีถึง3ชุด4ชุดหรือแม้แต่จีนด้วยนะครับมีทีมระดับมหาวิทยาลัยที่มาสู้กับเราเนี่ยเรายังเหนื่อยเลยกว่าจะเอาชนะเขาได้ส่วนของเราเองจะบอกว่าชุดเดิมชุดเที่ยวชุดเดียวกันก็ประมาณนั้นเพราะมันมีนักกีฬาใน squad อยู่ประมาณนึงที่ ตัวเลขจำนวนคนมันเยอะแต่คุณภาพตัวที่สอดแทรกเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอฉะนั้นการเปลี่ยนทีมในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะมีคำถามและมันก็มีความหมาย ในส่วนที่แฟนกีฬาอาจจะไม่เข้าใจหรือแม้แต่ทีมโค้ชก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันแก้ปัญหาเท่านี้แต่มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมดได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวอลเลย์บอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งได้ไหม ก็ได้พอไหวนะตีไซด์โค้งไปแล้วกันเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ